สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครเสนอสรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนคร โดยในเดือนมกราคม 2567 นี้ มีข่าวและกิจกรรมเด่นที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันเช่นเคย เริ่มกันด้วยกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนคร ก็ได้นำทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่บริเวณหนองมะขามป้อม ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองสกลนคร โดยได้ร่วมกันปลูกต้นอินทนิลน้ำ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสกลนคร ปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำ เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างยั่งยืน พร้อมสร้างแหล่งอาหารให้กับชุมชน และร่วมกันพัฒนาปรับภูมิทัศน์โดยรอบ เพื่อให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม ด้านบุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติราชการอยู่ภายในศาลากลางจังหวัดสกลนคร ตลอดจนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดสกลนคร เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบสวยงาม เพื่อให้เป็นสถานที่สำหรับบริการประชาชนด้วยความสะดวกรวดเร็ว โดยมีสำนักงานเทศบาลนครสกลนคร สนับสนุนรถบรรทุกน้ำ ทีมจิตอาสาอำเภอเมืองสกลนคร และทีมกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสกลนครที่ 1 ร่วมกันขุดลอกท่อระบายน้ำ นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศล และพิธีถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร โดยมีนางทัศนาวันวิริยานภาภรณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจร่วมพิธี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครถวายแจกันดอกไม้และกล่าวถวายพระพรเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่บริเวณลานนครธรรมด้านหน้าอาคารศาลจังหวัดสกลนคร นายชรัตน์สุวรรณมา อธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรทอดผ้าป่าสามัคคี วางศิลาฤกษ์และเททองหล่อพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดศาลทหารตำรวจ ส่วนราชการ ภาคเอกชน องค์กรการกุศลเข้าร่วมในพิธี ที่หอประชุมจามจุรี1มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พร้อมถวายเครื่องราชสักการะ พุ่มดอกไม้ และกล่าวถวายราชสดุดี เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำปี 2567 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ศาลทหารตำรวจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธี ต่อมาในวันที่ 18 มกราคม จังหวัดสกลนครจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ถวายเครื่องราชสักการะ วางพุ่มดอกไม้ พร้อมกล่าวถวายราชสดุดี เนื่องในวันยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี 2567 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ศาลทหารตำรวจ นายกเหล่ากาชาด แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมในพิธี ส่วนที่บริเวณมณฑลพิธีค่ายกฤษศรีวราพลตรียงยุทธขันทวี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ ศาลทหารตำรวจ องค์กรภาคเอกชน มูลนิธิ ครอบครัวทหารและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี โดยธงชัยเฉลิมพลเป็นธงประจำหน่วยทหารที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของทหาร เป็นเกียรติยศ เมื่อเวลาเข้าสู่สงคราม ทหารทั้งปวงต้องพิทักษ์รักษาธงชัยเฉลิมพลของหน่วยตนไว้ด้วยชีวิต ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มกราคม นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ ที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายพิสิทธิ์แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ โดยวันแรกไปที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี บ้านขาม ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน และวันที่ 2 ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี บ้านโคกแสง ตำบลคูสะคาม อำเภอวานรนิวาส ทั้งนี้เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการเสนอแนะจากการตรวจเยี่ยมครั้งที่ผ่านมา พร้อมรับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน เพื่อการวางแผน และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน จังหวัดสกลนครกำหนดจัดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยทุกวันจันทร์ โดยมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร อส.และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายในศาลากลางจังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังเก่าเพื่อสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสรรผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์จำนวน 3,000 ชุด เพื่อมอบแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดสกลนคร โดยที่หอประชุมอำเภออากาศอำนวย นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนคร เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน พร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์ มอบแก่นายอำเภอและผู้แทนจำนวน 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภออากาศอำนวย อำเภอเจริญศิลป์ อำเภอบ้านม่วง อำเภอคำตากล้า และอำเภอสว่างแดนดินเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น แก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาว นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนายชานนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ นายกสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนามจังหวัดสกลนคร ร่วมให้การต้อนรับนายจูดึกสุงกงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามณจังหวัดขอนแก่นและคณะ ในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2567 เป็นการสานสัมพันธ์ในฐานะที่จังหวัดสกลนคร ราชอาณาจักรไทย และจังหวัดกวางบิ่ง สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ได้สถาปนาความสัมพันธ์เป็นเมืองคู่มิตรระหว่างกัน พร้อมสานต่อการประชุมผู้บริหารสมาชิก 3 ประเทศ 9 จังหวัดไทย ลาว เวียดนาม ซึ่งจังหวัดสกลนครจะเป็นเจ้าภาพในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นางออนาซากิฟ เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย และคณะจากสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ลงพื้นที่จังหวัดสกลนครเพื่อเยี่ยมครอบครัวแรงงานผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล พร้อมให้กำลังใจครอบครัว และติดตามความคืบหน้า การดำเนินการให้ความช่วยเหลือเยียวยา เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ด้านแรงงาน โดยลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายสัตวัฒน์เพียเอีย แรงงานชาวบ้านปลวกตำบลคำสะอาด อำเภอสว่างแดนดิน บ้านของนายมีชัยฤทธิผล แรงงานชาวบ้านแก้งตำบลศรีวิชัย อำเภอวานรนิวาส และเยี่ยมครอบครัวของนายนันทวัฒน์ปิ่นใจ แรงงานชาวบ้านเหล่าตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จากกรณีหนุ่มโหดหลอกพ่อและน้องสาวเข้าไปในกล่องเหล็กแล้วถ่วงน้ำเสียชีวิตที่อำเภอพังโคน โดยเรื่องดังกล่าวพันตำรวจเอกโชคชัยอินทนินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครเปิดเผยว่า
เหล็กที่ใส่เนี่ย
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่
เขาติดล้อด้วย
9 มกราคม
เขาติดล้อหมายความว่า
เวลาประมาณเที่ยงคืนเศษ
เมื่อเขาคิดว่าเมื่อเอาตัวพ่อกับตัว
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพังโคน ได้รับแจ้งว่ามีชายต้องสงสัยมีพิรุธ
น้องสาวใส่ไปในกล่องเหล็กเนี่ยแล้วเนี่ย
น่าจะก่อเหตุฆาตกรรม
ล้อนี่ก็เลื่อนได้คนเดียวผลักลงน้ำได้เลย
ที่บริเวณหนองหลุมหินสระน้ำท้ายหมู่บ้านที่บ้านสร้างขุยตำบลพังโคนอำเภอพังโคน โดยขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปทำการตรวจสอบเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าถึงที่เกิดเหตุพบผู้ต้องหาคือนายวรุษเดชภูมีเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสอบผู้ต้องหาและผู้ต้องหาได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆาตกรรมพ่อและน้องสาวด้วยวิธีการหลอกให้ผู้ตายทั้งสองคนเข้าไปในกล่องเหล็กที่ตนได้เตรียมไว้ก่อนจะล็อกและผลักลงน้ำเบื้องต้นตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากระทำต่อบุพการีกระทำการอันเป็นการโหดร้ายและควบคุมตัวขออำนาจศาลจังหวัดสกลนครทำการฝากขังควบคุมตัวที่เรือนจำจังหวัดสกลนครต่อไป ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนครนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพระดับจังหวัดเพื่อเป็นกลไกในการส่งเสริมสนับสนุนสร้างความตระหนักรู้และเสริมศักยภาพบุคลากรในการช่วยกันแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่พร้อมให้เป็นต้นแบบและขยายผลไปยังองค์กรร่วมงานด้านอื่นๆ กิจกรรมวันปีใหม่และงานวันเด็กแด่น้องคนพิเศษจังหวัดสกลนครซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสกลนครจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนซึ่งเป็นเด็กพิเศษได้ตระหนักถึงคุณค่าบทบาทและหน้าที่และความสำคัญของตนเองอีกทั้งยังเป็นเวทีให้เด็กพิเศษได้มีโอกาสแสดงความสามารถกล้าคิดกล้าทำในทางที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตามความสามารถและความสนใจ ส่วนบรรยากาศของการจัดงานวันเด็กแห่งชาติที่บริเวณสนามกีฬาจังหวัดสกลนครเทศบาลนครสกลนครร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจัดงานวันเด็กแห่งชาติภายใต้คำขวัญมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยโดยมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดงานพร้อมผู้ใหญ่ใจดีจากภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกิจกรรมมอบอาหารขนมและของขวัญให้กับเด็กๆส่วนที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนครได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติมีการประกวดอ่านข่าวภาคภาษาไทยและภาษาต่างประเทศการจับฉลากมอบของขวัญรางวัลพิเศษให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานพร้อมแจกขนมอาหารจากผู้ใหญ่ใจดีให้อิ่มท้องกันตลอดงาน ที่บริเวณหอประชุมอำเภอเมืองสกลนคร ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบจังหวัดสกลนคร เปิดตลาดนัดแก้หนี้ ซึ่งเป็นการคิกออฟพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ มีผู้ให้ความสนใจทั้งที่เป็นลูกหนี้ เจ้าหนี้ และประชาชนทั่วไป ร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งจังหวัดสกลนครตั้งเป็นศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอ เพื่อรับลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบ มาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 ส่วนการดำเนินงานตลาดนัดแก้หนี้จัดเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และในแต่ละอำเภอกำหนดจัดขึ้นสัปดาห์ละครั้ง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้เข้าถึงอาชีพ เข้าถึงการบริการให้สินเชื่อในระบบ อันจะส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมเนื่องในงานวันครูครั้งที่ 68 ที่หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ ส่งเสริมยกย่องเชิดชู ครู และพัฒนาวิชาชีพครู พร้อมส่งเสริมให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ตระหนักถึงความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรม เพื่อปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนของชาติ นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุม และไหว้หลวงพ่อพระองค์แสน ประจำปี 2567 ซึ่งเป็นปีที่ 72 ของการจัดงาน ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ภายหลังพิธีเปิดงานแล้ว มีนางรำจากทั้ง 18 อำเภอของจังหวัดสกลนคร รวมกว่า 5,000 คนในชุดเผ่าภูไทย ร่วมรำบูชาถวายองค์พระธาตุเชิงชุม เพื่อความเป็นสิริมงคล ภารกิจของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โดยที่ห้องประชุมภูริทัตโตศาลากลางจังหวัดสกลนคร นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมหารือ และมอบนโยบายการแก้ไขปัญหากรรมสิทธิ์ที่ดินของวัด ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จากนั้นลงพื้นที่ตรวจและติดตามการดำเนินโครงการของกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง ด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน และค่าใช้จ่ายในการให้บริการประชาชน ที่กองทุนหมู่บ้านบ้านเหล่านกยูง อำเภอเมืองสกลนคร และคิกออฟเปิดโครงการอารามพิรม เพื่อสนับสนุนนโยบายในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล โดยเลือกวัดถ้ำผาแด่น ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร เป็นจังหวัดเปิดตัวโครงการ ที่ห้องประชุมเฟื่องฟ้า อาคารบริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร นายชานนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการ นักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ ในรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดสกลนคร เพื่อให้ความรู้ในด้านกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เทคนิคการขับรถอย่างปลอดภัย ความเสี่ยงและสภาพการการเกิดอุบัติเหตุของรถจักรยานยนต์ ข้อปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน การให้ความช่วยเหลือและการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ที่ห้องแกลมบอลรูมโรงแรมสกลแกลมพาเลส นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2566 โดยในปีนี้องค์การสหประชาชาติได้กำหนดประเด็นหลักคือ รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพลิกฟื้น และบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมกับคนพิการเพื่อคนพิการโดยคนพิการ ปิดท้ายกันด้วยการเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ตามแนวทางวาริชภูมิโมเดล โดยนายชยุทธวงศ์วณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ดีโฮปตามแนวทางวาริชภูมิโมเดล วิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศาลาประชาคมบ้านโคกตาดทอง ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนครได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ